คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ transform pivot point กันบ้างนะครับ transform pivot point เนี่ยนะฮะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่ transform ไปยึดติด จุดต่างๆ ที่ Blender ต้องการจะให้ไปอ้างอิงนะครับ นี่คือ transform pivot point แบบต่างๆ อยู่ตรงนี้ นะครับ transform pivot point โดยปกติจะเป็น middle point อันนี้ มันก็คือจุดตรงกลาง นะครับ ก็คือ middle point นั่นแหละนะครับ มันก็จะหาตรงกลางระหว่างวัตถุ เอาไว้เวลาเรา rotate หรือ move เนี่ย มันก็จะ move ตรงกลางระหว่างมวลวัตถุที่เรา select รวมๆกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นมันคืออะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น bounding box bounding box ก็คล้ายๆ median point นะครับ คือมันหาตรงกลางเหมือนกัน ก็เป็นมวลกลางนะครับ ซึ่ง bounding box มันก็คือเป็นสี่เหลี่ยมวิญญาณที่เรามองไม่เห็นหรอกนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นการสร้างอัตโนมัติที่ เราจะไม่เห็นนะ มันจะอยู่ภายใน นะครับ ก็คือการสร้าง กรุ๊ปตรงกลางเอาไว้ แล้วก็มันจะหาตรงกลางมวลเอาไว้ให้ เพื่อให้ transform มันอยู่ตรงกลาง ทีนี้นะครับมาที่ 3D cursor มันก็คือ มันจะใช้ 3D cursor เป็นศูนย์กลางในการ transform rotate เนี่ยจะเห็นได้ง่าย ผมก็จะใช้ rotate ซะเยอะนะครับ สมมุติเราย้าย transform 3D cursor มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เวลาเราหมุนมันก็จะหมุนยึดติดที่ transform เป็นจุดศูนย์กลางก็จะดูเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ individual นะครับ individual ก็คือการ เคลื่อนไหวโดยที่ แต่ละตัวเคลื่อนไหวอิสระ ออกจากกัน ถ้าเกิดเรา rotate ก็จะเห็นง่ายหน่อย มันก็จะหมุนเป็นตัวของตัวเองเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่น มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะหมุนรวม แต่ถ้าเกิดเป็น individual ก็จะหมุนอิสระด้วยตัว origin ของมันเอง มาที่ต่อมา median point เรารู้แล้วเนาะก็คือโดยรวมนะครับ มาที่ตรงส่วนของ active element นะครับ ก็คือ สังเกตว่าเวลาเรา select มากกว่า 1 เราจะเห็นว่าสีไฮไลท์มี 2 สีก็คือสีส้มเข้มและสีส้มอ่อน สีส้มอ่อนคือตัวแม่มันจะถูกยึดติดเป็นตัวแรกและตัวเดียวนั่นเองนะครับ สังเกตเอาไว้นะครับจำเอาไว้ให้แม่นไฮไลท์ของ Blender มี 2 สีคือสีส้มเข้มและส้มอ่อน สีส้มอ่อนคือสีที่มันโฟกัส นะครับ ทีนี้ transform pivot point ถ้าเราเป็น active element ก็คือ element ที่ active ก็คือ element ที่เป็นสีส้มเข้ม โทษทีก็คือ element ที่เป็นสีส้มอ่อนนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ rotate โดย ให้ เป็น active element เป็นจุดศูนย์กลางได้นั่นเองนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยน active element เป็นวัตถุชิ้นอื่นได้โดยการกดชิปค้าง และไปคลิกที่วัตถุชิ้นอื่น มันก็จะให้เป็นวัตถุชิ้นอื่นเป็น active ใหม่ เห็นไหมฮะ ชิ้นนี้ล่ะ เห็นไหมครับ นี่คือ transform pivot point นะครับ ก็คือการที่ตัว transform ไปยึดติดสิ่งต่างๆ ให้เป็น pivot